ก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมวิชาญบ่าวเขมรสล็อตเมียงเปาะมังปึกกันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าเราอยู่ในค่าย พี จี เหมือนเดิมนะครับ กับเกม เพนกวิน พี จี นั่นเองนะครับผมเกมนี้ยอดนิยมเลยนะ แต่ก่อนเนี่ยผมชอบมาก อุ้ยเออเข้าฟีเจอร์แล้วเออใครที่เข้ามารับโค้ดเครดิตฟรีเดี๋ยวผมขึ้นให้บนหัวคลิปนะครับผมอ่ามีห้าโค้ดด้วยกันนะ ตาดีได้ตาร้ายเสียสามารถเอาไปเล่นเอาไปตำเอาไปถอนกันได้เลยนะจ๊ะอ่าวันนี้ทุนแค่หนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับผมรู้สึกคิดถึงวันวานนะ แต่ก่อนเนี่ยถ้าใครเล่นค่าย พี จี ถ้าไม่เล่นเกมนี้เนี่ยคือไม่ใช่อ่าไม่ใช่คนที่เล่นสล็อตนะครับ <laughs> ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ เกมนี้ต้องมีเกมนี้ต้องมา เพนกวิน พี จี นะครับผมอ่านี่รูปแบบเกมก็ไม่มีฟรีเกมนะครับ แต่จะเป็นฟีเจอร์มากกว่านะ ก็คือมันรายการจ่ายใช่ไหมพอมันจ่ายเสร็จแล้วมันจะกระเทาะน้ำแข็งด้านข้างออกให้ครับ จนกระทั่งจนกระทั่งมันกระเทาะออกหมดอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเข้าฟีเจอร์ให้ แล้วเก็บรวบรวมก็คือไอ้ตัวฟ้าไอ้ตัวม่วงนะครับ ไอ้ตัวม่วงจะเป็นหัวใจ ไอ้ตัวฟ้าจะเป็นตัวคูณนะครับผม อ่า เก็บรวบรวมกันนะครับ พอเก็บรวบรวมกันได้แล้วก็จะบวกชีวิตเพิ่มหรือจะบวกตัวคูณเพิ่มอย่างเงี้ยครับ นี่มาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม เก็บตัวฟ้าครบสิบตัวนะครับ ก็จะได้ตัวคูณเพิ่มจากสองเป็นสามนะ อ่า และเก็บตัวม่วงนะครับ ครบสิบตัวนะ ชีวิตจากหนึ่งก็จะเป็นสองนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันไม่จ่ายชีวิตจะลด อ่า นะครับ ไปดูกันเบ็ดห้าบาทนะ ปังอยู่นะ นี่ชีวิตเราเพิ่มมาสองแล้วนะ เออ โอเคจ่ายอยู่นะ ถ้าจ่ายชีวิตไม่ลดนะ ถ้าไม่จ่ายตอนไหนนะชีวิตจะลดนะ จนกระทั่งหมดชีวิตไปแล้วมันก็จะออกฟีเจอร์ นี่ ใช้หัวใจไปแล้วหนึ่งและใช้หัวใจไปแล้วสองครั้งสุดท้าย ปลาจ่ายอยู่ปลารู้สึกว่าจะเป็นตัวแพงนะครับหกสิบสี่บาท โอเค และตัวคูณจะเพิ่มไปที่คูณสามนะครับ โอ้โห ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผม ฟรีเกมดอกนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับ bet เลยแล้วกัน เอาเป็นสัก bet สิบไปก่อนนะ ไล่ bet เหมือนเดิมนะครับผมทุนน้อยนะ ดูผมทุกคลิปเนี่ย จะรู้ทันทีเลยว่าผมชอบไล่ bet นะครับผม ทุนน้อยไล่ bet ไม่ใช่ว่าทุนน้อยเราไป bet สามสิบ สี่สิบแป๊บเดียวหมดนะ เออ ไม่มีคลิปให้คนดูดูเลย <laughs> โอเค สามร้อยยี่สิบหกบาทและ โอ้ยไม่จ่ายต่อนะ เปลือกน้ำแข็งอีกอันเดียวมึงไม่กระเทาะให้กูไอ้สอง อุ้ยปลาหมึก โอเค และโอ้ยอีกอันเดียว ไปเทอร์โบเลยจ้า โอเค จ่ายต่อและ โอ้โห ไปดูโอเคจ่ายสี่บาท กระเทาะอีกไหมปลาจ่ายโอเค กระเทาะออก อีกนิดเดียวขอ โอ้โห เพิ่ม bet เลยสามสิบแม่งเลย เยอะไปไหม <laughs> เอายี่สิบก็พอนะ มันเยอะไป เออ อย่างที่ผมบอกนะครับ ค่อยๆไล่ bet นะครับ ถ้าไม่หัวร้อนจริงผมไม่ขยับ bet กระโดด bet ไปนะ อ่าตัว Q สิบสองจุดแปดศูนย์ ปลาจ่ายอุ้ยเก้าร้อยหกสิบบอกแล้วปลามันตัวแพงนะโอ้โห เหลืออันเดียวไม่จ่ายหกร้อยสี่สิบโอเคเหลืออันเดียวนะถ้าจ่ายมันก็จะปลดล็อกฟีเจอร์นะโอเคสามร้อยยี่สิบนะ เฮ้ยปลามาดีว่ะตัวแพงลงบ่อยนะ เออ เลขเก้า สิบหกบาท ไม่ไหลอีก ปลาสองร้อยห้าสิบหกบาทนะ อืมสองร้อยสี่สิบบาทแมวน้ำโอ้โหอีกตัวเดียวอีกแล้วไอเวน ตัวคิวเออก็อย่าลืมช่องทางการติดตามของบ่าววิชาญด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook หรือว่า Twitter นะครับผมก็สามารถเข้าไปกด Follow กดติดตามกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะใต้คอมเมนต์ อ่าไปดูกัน เพนกวินโอ้ยว่าวว่าวยาวเดี๋ยวขยับเบ็ดเลยว่าวยาวห้าสิบเลยเออมึงว่าวเหรอมึง มึงจะเล่นกับบ่าววิชาญเหรอกูเล่นสล็อตมาตั้งแต่อนุบาลสองอุ้ยสองพันสี่โอ้โห ไม่จ่ายต่อ โอ้โหไปกันต่อเออเล่นสล็อตมาตั้งแต่อนุบาลสองอ่ะ โอ้โห โอ้โหนึกว่าจ่ายนะเมื่อกี้เออเอจ่ายสามสิบ อืมแมวน้ำสามร้อยสามสิบ และปลาเจปลาเค โอเคปลดล็อกฟีเจอร์แล้วนะจ๊ะ เออไป ชุบอุ้ยสวยงามครับผมตัว K กับเลขสิบนะ อ่าตัว K ไปฝั่งซ้ายเพราะเป็นสีฟ้าเลขสิบไปฝั่งขวาเพราะเป็นสีม่วงนะเลขสิบมาโอเค ชุบหกร้อยเจ็ดสิบบาทไปแล้วนะเงินรางวัลรวม ฟุบตัว Q คูณสองเป็นสี่ร้อยสวยงามเงินรางวัลรวม หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทแล้วนะ อ่าและชีวิตเพิ่มด้วยนะ ไปต่อกันยาวๆสิบมาอีกสิบม่วงมาอีกหกสิบบาทโอเค ตัวคูณยังเป็นสองอยู่นะขอสีฟ้าหน่อยดิชีวิตเรามีแล้วโอเคขอได้ตามสั่งอ่ะเออ ตัวเคกับแมวน้ำนะโอเคไปกันต่อ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วนะเงินรางวัลรวมมาอีก สี่สิบแปดบาทโอเคตัวเค อุ้ยชีวิตเป็นสามแล้วนะโอเคเรามีชีวิตเยอะนะอ่าก็ว่าไปแล้วหนึ่ง เออเลขเก้าจ่ายสวยอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้ชีวิตอ่ะ อ่าไป อีกอีกสามอันคูณสี่อุ้ยอย่าเพิ่งใช้ดิชีวิตอ่ะโอเคสวย ร้อยแปดสิบบาทอืมเลขสิบสีม่วง เออตัวคิวมาอีกสองสี่ชีวิตเพิ่มจ้าอย่างเงี้ยชีวิตเพิ่มเป็นสองนะโอเค ฟุบโอ้ยไม่จ่ายรีบใช้ไปไหนอ่ะอุ้ย คูณสามยังไม่ได้โอ้โห คูณสามได้ใช้นิดเดียวนะ โอ้โห กำลังมือขึ้นอุ้ยแป๊บเดียวเงินเยอะแล้วกำลังมือขึ้นเดี๋ยวเบ็ดร้อยเลยแล้วกันเออมาไปดูกัน หมื่นขอหมื่นกว่าอุ้ยเพนกวินสามพันสอง โอ้โหไม่จ่ายต่อครับไปตัว A หกร้อยสี่สิบ อืม ไปตัว เอ อีก เออร้อยยี่สิบ ปลาหมึกพันหกสวยงามปลดล็อกไหม โอ้โห อะไรวะ เออ ตัว เอ หกสิบ อะไรกันครับเนี่ยเพนกวินสามพันสอง เออไม่ไหล เออ พอแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ